ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัวมานะครับวันนี้เราก็ จะมา ทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับของ รถมอเตอร์ไซค์ yamaha R15 นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนคราวนี้ก็มี นี่ครับ ประแจแบบนี้ แจ กากบาทเนี่ย เบอร์8นะครับแล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเบอร์ไหนเดี๋ยวก็เอาไปทดลองจิ้มๆดูกับ น็อต หกเหลี่ยมที่เราจะหมุน นะฮะ แบริ่งตรงนี้ออกนะครับผมก็มีน้ำยาหล่อเย็นขนาด1 ลิตรนะครับ เป็นของ Honda นะครับเป็นสูตรที่ผสมมาแล้วนะครับพร้อมเติมนะครับสูตรพิเศษเติม ชนิดไม่ต้องผสมน้ำนะครับนี่ครับ Honda Coolant นะครับผม โหนะครับนี่นะครับ ผมรู้สาเหตุแล้วทำไมรถผม ความร้อนมันถึงขึ้นครับ นี่ ท่อแตกครับ ท่อขาดท่อแตกเลย ผมต้องไปหา ซื้อท่อมาเปลี่ยนก่อนนะครับผมก็ขับอยู่ สักพักเอ๊ะทำไมวิ่งไปแล้วความร้อนขึ้นนะครับ หรือออกมาเจอเนี่ยครับแจ็คพอตครับเจอ ท่อครับ ท่อหม้อน้ำตรงนี้ครับท่อเล็กครับ แตกครับ ฉีกขาดเลยครับแตกเลยครับ วิธีแก้ปัญหาก็คง ต้องถอดท่อตัวนี้ไปเทียบหาร้านมอเตอร์ไซค์ร้าน ที่เขาขายอะไรนะครับผม โอเคเราไป หาซื้อท่อก่อนเดี๋ยวจะมาประกอบกลับแล้วก็ เติมน้ำยาหล่อเย็นอีกที ขณะนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนสายหม้อน้ำแล้วนะครับสายเล็กนะครับที่แตกไปนะครับ สายที่แตกไปอยู่นี่เปลี่ยนแล้ว แล้วก็ใช้ตัวรัดตัวเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนไปแล้วแล้วก็ถอดพร้อมเติมน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำแล้วนะครับ ถอดออกแล้ว ถ้าไม่รื้อก็ไม่รู้นะว่ามันแตกนะครับ นี่นะครับสิ่งที่เราต้องใช้นะครับอุปกรณ์ที่เราจะหมุน เปิด ตรงน้ำยาหล่อเย็นออกมานะครับนี่ครับ ก็ ประแจหรือว่ากากบาทเบอร์8นะครับ นี่ หมุนตรงนี้ออกมานะครับ เช็ค ตรงเสื้อสูบครับหมุน แน่นแน่นหน่อย ทีนี้หมุนเสื้อสูบแล้ว หมุนมาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราจึงไปเปิดตรง ฝาตรงหม้อน้ำนะครับ เพื่อให้ มีแรงดันถ้าเกิดมีน้ำนะครับน้ำยาหล่อเย็นตรงนี้นะครับยังเหลืออยู่นะครับเพราะมันแห้งตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไปเปิดตรง ฝาหม้อน้ำ ที่เราจะเติมตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ครับ จะยังเหลืออยู่เปล่าเพราะ ยางมันสายขาดสายแตกนี่ครับแตกแล้วครับ แตกเยอะเลยเพียบเลย สายตรงนี้ก็แตกนะครับเนี่ย สายต้องหาเปลี่ยนแล้วครับนี่ จะต้องเติมก่อน แห้งครับ แห้งถึกเลยแห้งเลยครับ ตรงนี้ก็แตกด้วยนะครับนี่ มีตรงนี้แตกด้วย เอาเข้าไปครับเดี๋ยวผมต้องตัดต่อแล้วตอนนี้ เดี๋ยวต้องตัดตรงนี้ต่อก่อนครับเพราะมันแตกครับ ไม่ได้ครับไหนๆก็รื้อแล้วโอเคเดี๋ยวขอตัวตัดก่อนแล้วจะเติมทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็น้ำยาหม้อน้ำแห้งเลยนะครับแห้ง แทบไม่ต้องถ่ายเลย ดูเอานอกออกจะเหลือ โอ้โหดูครับไม่มีน้ำยาหม้อน้ำออกมาสักหยดเลยครับแห้งสนิทครับ ท่อ หม้อน้ำแตกท่อยางแตกครับสายยางพวกนี้แตกอันนี้ก็แตกตัด ผมตัดแล้วก็ดึงให้มันหน่อยน่าจะพอใช้ได้อยู่ ดีที่เจอปัญหานะครับ ไม่ค่อยได้ขับก็ต้องรักษานะครับ เพราะว่าวัสดุต่างๆมันก็ ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ หมุนเป็นระดับหนึ่งนะครับไม่ต้องถึงกับแน่นมาก ให้พออยู่ครับ โอเค ผมว่าแน่นแล้วนะ แน่นแล้วตรงเสื้อสูบ ไม่มี น้ำแล้วนะครับ โอเคเราก็ไปทำการ เติมน้ำยาหล่อเย็นกันดีกว่านะครับ โอเคแล้วก็มาทำการเปิดตัวน้ำยากันนะครับ นี่เป็นแบบ ผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นของยี่ห้อ Honda ครับขนาด1 ลิตร ทำการหมุนดู นี่ก็มีฟอยล์เหมือนกันคล้ายๆกับน้ำมันเครื่องนะครับเอามาเปิดดู แล้วก็เติมเจาะ ก็เติมครับ ตอนนี้เราก็ เติมแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการเติมนะครับ เติม1 ลิตรนี่ก็คงจะ หมดเกลี้ยงครับเพราะว่าไม่มีเลยมันแห้งครับหม้อน้ำแห้งเลยครับ เติมหมดไม่รู้ก็คงน่าจะพอครับหมดครับ วาบ ก็ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวคงต้องสตาร์ท ให้ น้ำยาลงไปนู่นครับลงไปตรงเสื้อสูบครับให้ฟองอากาศให้มันไล่ลมลงไปครับเพราะว่ารถยังไม่สตาร์ทนะครับเดี๋ยวสตาร์ทกัน จะสตาร์ทให้ น้ำยามัน ลงไปก่อนนะครับ ฟองอากาศครับ สตาร์ทแล้วฟองอากาศ ค่อยๆไล่ลงไปนะครับให้น้ำยาลงไปไล่ลงไปนะครับ เนื่องจากว่า มันแห้งครับไม่รู้แห้งมันแต่เมื่อไหร่ครับ มันแตกมันแห้งสายยางสายหม้อน้ำครับ สายยางก็แตก ทีนี้ก็ต้อง ค่อยๆครับ สตาร์ทให้มัน ดูดน้ำลงไปก่อนนะครับลงไปเสื้อสูบก่อนไปเลี้ยงเสื้อสูบไปหล่อเย็นก่อนนะครับ ไม่งั้นเครื่อง ยังไม่ร้อนก็ยังไม่ดูดน้ำนะครับ รอก่อนครับแล้วค่อยเราก็เติมที่เหลือไล่ลงไปครับ โอ้ รอ ให้ดูดลงไปก่อน เห็นฟองอากาศไหมครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยมันจะค่อยๆครับ รอก่อนใจเย็นนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการเติม ไปในที่หม้อพักน้ำเลยนะครับเผื่อเวลามันแห้งมันจะได้ ดูดไปใช้นะครับตอนนี้ก็ แทบจะไม่เหลือเลยแทบไม่ค่อยมีเลยนะครับนี่ก็มันตีย้อนกลับมาเดี๋ยว เติมเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผม หม้อพักน้ำจะอยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือของรถนะครับตรงนี้ อยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้ส่วนหม้อน้ำจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งดิสเบรกนะครับฝั่งนี้จะอยู่ฝั่ง ซ้ายนะครับฝั่งคลัตช์นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเติมครับไม่สะดวกที่จะ ถือนะครับมันต้องใช้สองมือ ผมก็ทำการเติมไปแล้วนะครับเติมไปเรียบร้อยแล้ว ตรงพักน้ำก็มี น้ำยาหม้อน้ำแล้ว เดี๋ยวก็ ไปไล่น้ำจากหม้อน้ำอีกว่ามันจะลงไปอีกไหมจะเติมได้อีกไหมนะครับ ก็ โอเคตรงพักน้ำแล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการ เติมน้ำยาหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝา ตัวหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขั้นตอนต่อไปก็คงต้องเป็นขั้นตอนการ ทดลองขับ แล้วก็ ประกอบ ชิ้นส่วน แฟริ่งต่างๆกลับคืนนะครับ ตรงนี้ประกอบ นานมากแน่นอน เพราะว่าตอนถอดก็นานครับ เพราะว่ามันหลายหลายชิ้นหลายน็อตเหลือเกินนะครับ โอ้ เยอะๆครับกว่าจะถอดเสร็จ แล้ว ก็มารอดูว่าอาการมันจะความร้อนขึ้นอีกไหมนะครับ เพราะว่า ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะขับเร็วๆว่าขับ แรงๆรอบสูงๆมันจะ overheat หรือว่าความร้อนจะขึ้นอีกไหมนะครับ จะเตือนอีกไหมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นนั้น เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ใส่ท่อเรียบร้อย ใส่ท่อ ที่มันแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปซื้อท่อมาที่ร้าน ซ่อมมอเตอร์ไซค์พอดีเขามีนะครับ แล้วก็เทียบเอาของเก่าไปเทียบได้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ เติมน้ำยาหม้อพักน้ำน้ำยาหล่อเย็นตรงนี้อีกเพิ่มไว้อีกนะครับ เรามารอดูว่าหลังจาก เติมไปแล้ว ขับไปมันจะมีปัญหาอะไรอีกไหมนะครับ ก็ต้องไปลุ้นครับ สรุปข้อแตกต่างนะครับ หลังจากที่ผม ได้ลองขับแล้วก็เปลี่ยนถ่าย น้ำยาหล่อเย็น เข้าไปแล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ความแตกต่างก็คือ ผมขับไปเนี่ย ปกติแล้ว ขับแค่ ไม่ไกลนะครับขับแค่สั้นๆครับระยะทางสั้นๆเนี่ย โอ้แป๊บเดียวมาจอดปุ๊บพัดลมของหม้อน้ำครับพัดลมหม้อน้ำจะทำงานทันทีเลยจะฟูด หลังจากที่เติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับ น้ำยาหล่อเย็นไป แล้วก็ เปลี่ยนท่อต่างๆนะทำเสร็จแล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดเลย คือผมขับไปเกือบวิ่ง หลายรอบครับ ก็ วิ่ง90 100อ่ะวิ่ง เทสดูสักพักครับ สิ่งที่แตกต่างเลยจริง ๆ เลยนะครับ ก็คือ พัดลมหม้อน้ำไม่ทำงานครับ ยังไม่ทำงาน ก็คือนี่แหละครับ ความแตกต่างของ ตอน เติมและยังไม่เติมนะครับ ผม ก็ได้ประมาณนี้ ก็สำหรับรถใครนะครับ ที่มีหม้อน้ำหรือว่าจะเป็นรุ่นเดียวกับผมนะ ถ้าเกิดมีอาการแบบว่าพัดลมมันทำงานเร็วกับผิดปกติ คือร้อนร้อน ร้อนแบบแป๊บๆร้อนก็ลองเช็คดูพวกสายยางท่อต่างๆนะครับ แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำต่างๆ นี่แหละครับ ลองเช็คดูครับ ตอนนี้ก็มีอายุการใช้งานครับ เขาบอก2 ปีเปลี่ยนครั้งนะครับ โอเคครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ